จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนา เพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววัน วันนี้เวลา 16 นาฬิกาที่วัดพนัญเชิงวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายกกชัย ฉายรัศมีกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระธรรมรัตนมงคลเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงวรวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ในการพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนา เพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และทรงมีพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน โดยมีคณะสงฆ์หัวหน้าส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่า มาร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาโดยพร้อมเพรียงกัน สำหรับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กำหนดให้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตตภาวนา ณ วัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพิ่มเติมทุกวันพฤหัสบดี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติของพระองค์ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ในวัดทั้ง 16 อำเภอของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงขอเชิญชวนหน่วยงานและพสกนิกรทุกหมู่เหล่า หลอมรวมดวงใจร่วมแสดงความจงรักภักดี และร่วมบำเพ็ญกุศล ถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และทรงมีพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน จัดทำโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา